นี่คือ หกหนึ่งเจ็ด แอล
อา
Nutri Fresh Inverter นะฮะ ตู้เย็นแบบ สี่ ประตูครับ ก็มีทั้งระบบ TasteLock Crisper ใช่ไหมเชฟต้น
ใช่ใช่ครับ ระบบ TasteLock Crisper นะครับ ก็คือนี่ระบบนี้ทำให้วัตถุดิบนะครับยังคงความสดใหม่ สามารถรักษาคุณค่าทางอาหารได้อย่างครบถ้วน
อ๋
ว้าว
นั่นเองอา
อ
นะรุ่นนี้คือมี Auto Humidity Control นะฮะ ระบบควบคุมความชื้นครับ ผักผลไม้จะถูกเก็บในสภาพที่เหมาะสมที่สุดเสมอครับ เพื่อความสดใหม่นะฮะ ซึ่งถ้าหากเราใช้ตู้เย็นที่ดีเนี่ย ก็จะสามารถรักษาความสดของอาหารได้เนี่ยแหละเมื่อกี้มาจาก
อา
Ultra Chill ใช่ไหมฮะ
Ultra Chill เลยครับผมก็คือช่วยให้เป็นให้เนื้อสัตว์เนื้อปลาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่แข็งแต่อยู่ในอุณหภูมิลบสององศา
ครับ อืมอืม
ซึ่งดีมาก
มีระบบ Twin Tech Cooling ครับ ระบบทำความเย็นแยกกันระหว่างช่องแช่เย็นแล้วก็ช่องแช่แข็งนะฮะ รักษาอุณหภูมิภายในตู้เย็นแล้วก็ป้องกันกลิ่นอาหารปะปนกันด้วยครับ